จากไหนครับใครหัวหน้าชุดครับ จากไหนนะ จังหวัดหรือว่าท้องที่ช้างเผือก ช้างเผือกสืบถามใคร
ไม่เลย
ที่นั่งมา
อันนี้มันลูกค้าเยอะ
อันนี้นั่งไม่ได้ลูกค้าหรอกนี่เพื่อนกันหมดนะมาจากขอนแก่น
อ๋อนี่พี่มาจับแล้วเรื่องไง
อืม
โจทย์หรือจับ จับเอ่อ
เปิดไว้เกินเวลา อันนี้เรากินเลี้ยงกันตีไม่มีแขกนอกไปดูได้เลยไม่มีบิลไม่มีอะไรปิดร้านแล้วตั้งแต่ตีหนึ่งแล้ว ถามไอโอได้เลย เยี่ยมเยอะไม่รู้จักผมหมด
นี่เป็นเหตุการณ์เกือบตีสามของวันที่สามพฤศจิกายนนะคะตำรวจสภ.ช้างเผือกจังหวัดเชียงใหม่ตรวจสถานประกอบการที่คล้ายกับสถานบริการชื่อว่า Level ไนน์ ที่ยังคงเปิดให้บริการเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เกินเวลา ในคลิปเมื่อสักครู่เนี่ยเป็นการแสดงตัวเข้าตรวจสอบแล้วก็จับกุมนำโดยสารวัตรสืบสวนสภ.ช้างเผือกก็เป็นคนที่สวมแจ็คเก็ตสีเข้มที่เมื่อสักครู่นั้นอยู่ทางด้านซ้ายของจอนะคะ ส่วนคนที่พูดคุยด้วยก็คือชายใส่เสื้อสีเหลืองทราบว่าเป็นผู้ที่ดูแลร้าน ส่วนชายที่สวมเสื้อยืดสีดำคือหนึ่งในชุดปฏิบัติการป่าช้าแตกของกรมการปกครองที่ไปบุกจับ เลอเนิร์ฟผับในพื้นที่รับผิดชอบของสภ.ช้างเผือกในคืนฮาโลวีนเมื่อสองวันก่อนนะคะ
ก่อนที่ผู้อำนวยการชุดป่าช้าแตกกรมการปกครองจะออกมายอมรับค่ะว่าเจ้าหน้าที่ปกครองที่พบในร้านเลเวลไนน์เช้าวันที่ สาม พฤศจิกายนอยู่ในชุดปฏิบัติการส่วนกลางที่บุกไปจับสถานบันเทิงเลอเนิฟในคืนฮาโลวีนจริง แต่บอกว่าการไปที่ร้านเลเวลไนน์เป็นการทำงานสืบข่าวไปหาข่าวในพื้นที่เมืองเชียงใหม่ต่ออีกสองวัน โดยทั้งชุดมีเจ้าหน้าที่ทั้งหมด สิบหก คนเดินทางกลับหลังจากไปจับเลอเนิฟผับทันที สิบสี่ คน กลับมายังส่วนกลางในกรุงเทพ แต่ชุดสืบถูกทิ้งเอาไว้อีกสองคน เพื่อหาข่าวและจะเดินทางกลับช้ากว่าคนอื่นๆค่ะ
พวกเราอยู่นี่กันทั้งหมด ยกเว้นชุดสืบสองคน ซึ่งเมื่อคืนหนึ่งในชุดสืบไปที่ร้านหนึ่ง อีกคนหนึ่งก็ไปอีกร้านหนึ่ง นะฮะ แล้วช้างเผือกเขาก็สภ.ช้างเผือกเขามาตรวจนั่นแหละนะครับ แล้วก็มาพบ คราวนี้ก็มีสื่อมวลชนนำไปขยายข่าว เพื่อที่จะอาจจะให้เกิดความเสื่อมเสียนั่นแหละกับชุดเรา เพราะชุดเราเป็นชุดทำงาน อาจจะไปขัดผลประโยชน์กับกับผู้ประกอบการบางราย หรือหลายรายเลย ผมเรียนอย่างนี้แล้วกันนะครับ เพราะหกเรื่องเนี่ย หกเรื่องเนี่ยผมบอกแน่กระทบแน่นอน และต่อไปเนี้ยผมก็จะเป็นบัตรการอย่างต่อเนื่อง ไม่ต้องห่วงครับ
ขณะที่พลตำรวจตรีจรูญเกียรติปานแก้วรักษาราชการแทนรองผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางได้สั่งการให้ตำรวจกองบังคับการป้องกันปราบปรามการทุจริตและประพฤติมิชอบหรือว่าบก.ปปป.ลงพื้นที่ตรวจสอบข้อเท็จจริงทั้งหมดไม่เจาะจงตรวจสอบฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งไม่ว่าจะเป็นตำรวจท้องที่ไปปล่อยปละละเลยให้เลอเนิฟผับเปิดบริการโดยไม่มีใบอนุญาตใช่หรือไม่เช่นเดียวกับเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองที่ไปนั่งดื่มกินในร้านเลเวลไนน์ซึ่งเปิดเกินเวลากว่าที่กฎหมายกำหนดก็ต้องตรวจสอบให้แน่ชัดว่าเป็นการละเว้นการปฏิบัติหน้าที่หรือไม่ ขณะเดียวกันก็มีรายงานการชี้แจงจากสภ.ช้างเผือกลงวันที่หนึ่งพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกว่าสภ.ช้างเผือกได้เสนอฝ่ายปกครองดำเนินการปิดเลินนอฟผับตั้งแต่วันที่ยี่สิบเอ็ดกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบสามเนื่องจากอำนาจการสั่งปิดสถานบริการเป็นอำนาจทางปกครองแต่มีรายงานว่าฝ่ายปกครองหรือทางจังหวัดไม่ได้ดำเนินการทำให้สถานบริการแห่งนี้ยังเปิดดำเนินกิจการต่อแต่สภ.ช้างเผือกเข้าดำเนินการจับกุมเอาผิดร้านเลอเนิฟผับอีกหกครั้งในช่วงระหว่างปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก่อนที่ชุดจับกุมของทางฝ่ายปกครองนั้นจะมาจับกุมเมื่อวันฮาโลวีนค่ะ